เฮ้ยเครื่องสูบน้ำ
เฮ้ยมีน้ำด้วย
เอ้ย ไหนไหนไหน
อ๋อยายต่อท่อไว้ อุ้ย
น้ำไหล
แล้วน้ำดีด้วยนะไม่ได้แบบว่าเป็นสนงสนิมนะ
อืม โหยังใช้ได้อยู่เลย
แต่ก่อนที่บ้านเรียกบ่อโยก
บ่อโยก
ถ้าบ้านใครมีแล้วเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรกันคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ EP นี้ก็จะเป็นภาคต่อของโปรเจกต์เก็บบ้านคุณยายกันนะคะ เมื่อกี้ก็ได้พาไปดูของเก่าชิ้นแรกกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะเจอของเก่าๆอะไรในบ้านคุณยายกันอีก บางชิ้นนี่คือเรียกได้ว่าเกิดมายังไม่เคยใช้เลยเหมือนกัน ย้ำอีกทีนะคะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเราจะทิ้งของให้น้อยที่สุด เน้นทำความสะอาดแล้วก็เก็บของที่ไม่ได้ใช้ให้เป็นสัดส่วนนะคะ จะได้ไม่รกแล้วก็เพิ่มพื้นที่บ้านให้กว้างมากขึ้นเนาะ เอาเป็นว่ามาดูกันนะคะว่าเก็บเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างจากเดิมมากแค่ไหน เก็บไปเก็บมาก็เจอสมบัติอีกชิ้นแล้วค่ะ มีใครรู้บ้างคะว่าเจ้านี่คืออะไร ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วน่าจะเดากันได้ไม่ยากนะคะ ว่าเจ้าเนี่ยคืออะไร ถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวทำท่าให้ดู ใครจะทำร้านค้าเปิดโล่งนี่ต้องคิดดีๆเลยนะคะ ถ้ามีมุมไหนหรือซอกไหนที่ถูกปิดตาย เข้าไปทำความสะอาดไม่ได้นี่ก็จะกลายเป็นสภาพแบบนี้นะคะ เห็นวนๆกันอยู่มุมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยเอาเรื่องนะคะ ยิ่งถ้าเราไม่ทิ้งของเลยเนี่ยก็ต้องใช้เวลาทั้งทำความสะอาดแยกของแล้วก็จัดเก็บกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ก็คือไม่ไหวขอไปพักเติมไอติมก่อนนะคะ
ลำจากบาท
จากนั้นก็ต้องเติมพลังด้วยมิโซะนะคะ ก็คือร้อนไม่ไหวละ ส่วนเด็กๆตอนนี้ก็คือดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ พ่อกับแม่ยุ่งมาก เสร็จแล้วก็มาจัดการฝั่งหน้าร้านกันนะคะ ตรงนี้ก็จะจัดไว้แบบเดินง่ายๆนะคะ ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาหยิบของเองได้ หรือคุณยายก็สามารถหยิบของจากตรงนี้ใส่ในตู้แช่ได้ง่ายๆด้วยเหมือนกัน เก็บกันจนเพลินจนลืมมาตั้งกล้องไว้ตรงนี้อะ เจ้าตู้นี้ก็ใช้งานไม่ได้มาหลายปีแล้วนะคะ คุณยายเขาบอกว่าจะเก็บไว้ซ่อมก็เก็บก็เก็บค่ะ แต่ความท้าทายอยู่ตรงที่นางมีแค่3ล้อค่ะ เข็นไปก็ลุ้นไป Oh my gosh
Oh my god มีหนูไหม
ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ นี่ออกมาก็ได้ประมาณนี้
ถามว่าจะ
ทุกคนคิดว่าเป็นไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสร็จจากหน้าบ้านแล้วเราก็มาลุยหลังบ้านกันต่อค่ะ เริ่มจากเก็บกระเป๋าที่แขวนอยู่ตรงทุกที่ที่แขวนได้นะคะ กระเป๋าเยอะมาก แทบไม่เคยได้ใช้เลย กลับมาทุกครั้งเธอก็ยังอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือฝุ่นที่หนาขึ้น ที่แรกยังหาที่เก็บไม่ได้นะคะ ก็เลยเอารวมไว้ในถุงดำนี้ก่อน แต่ว่าเก็บไปเก็บมาก็มาเจอเจ้าถังอันนี้นะคะ เห็นเป็นถังว่างๆอยู่ก็เลยถือโอกาส ขอเอาไปใส่กระเป๋าไว้แล้วกัน สมัยเด็กๆใครเคยเอาลูกอมฮาร์ดบีทใส่โหลแบบนี้ให้เพื่อนกันบ้าง สารภาพมา ค้นเจออัลบั้มรูปเก่านะคะ เป็นรูปคุณน้ากับเพื่อนๆสมัยเรียนรามรุ่นที่ 22 อะ นับเอาว่าปัจจุบันรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว ของก็ขยะบ้างไม่ใช่ขยะบ้างนะคะ ปนๆกันไป อันไหนขยะก็เก็บทิ้ง อันไหนไม่ใช่ขยะก็เก็บรวมใส่ถุงไว้แล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่เป็นที่เก็บฝุ่นนะคะ เก็บยังไม่ทันเสร็จก็พอดีหลานชายมานะคะ ก็เลยเดี๋ยววานให้หลานช่วยย้ายตู้นิดนึง เธอเอาไปรวมตรงนู้น เอากล่องไหม
เออ น่าจะเอาออกมา เนี่ยมันหนักเธอ
อันนี้ก็เป็นตู้ของสะสมของคุณยายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของพรีเมียมที่มากับของที่ซื้อมาขายนั่นแหละ ส่วนใหญ่คุณยายก็ไม่ได้เอาแกะออกมาใช้หรอกนะคะ จะชอบเอามาเก็บในตู้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นของที่ป๊าป๊าอยากจะขโมยกลับบ้านนะคะ
มองเห็นไหมเนี่ย
ก็จะเน้นทำความสะอาดนะคะ ตู้นี้ก็จะแบ่งเป็นของชำร่วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยให้ของชำร่วยคุณยายมาเนี่ยสบายใจได้เลยคุณยายเก็บไว้อย่างดีแน่นอน และนี่ก็คือมือถือรุ่นที่ทนที่สุดในโลก นี่ก็จะเป็นแก้วที่แถมมาจากแบรนด์ต่างๆนะคะ เจ้าตู้รถเข็นใบนี้ก็เรียกได้ว่าโตมาด้วยกันกับแม่เลยก็ว่าได้ มาดูกันนะคะว่าทำเสร็จแล้วออกมาจะได้ประมาณไหน ปิดจบมื้อเย็นด้วยหมูจุ่มแบบจุใจ เช้าวันใหม่แล้ววันนี้อากาศดีมาก ทุกคนเห็นไหมมีหมอกจางๆบนภูเขาด้วย ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะคะ ที่แรกตั้งใจว่าจะพาเด็กๆขึ้นไปเดิน แต่ว่า พอขึ้นไปได้ประมาณหนึ่งเท่านี้นะคะ เด็กๆก็ชวนกลับเพราะว่าเขาเห็นนี่ค่ะ เดินเข้ามาเขาก็เห็นเจ้าม้าหมุนนี่แล้วก็ปักใจจะมานั่งม้าหมุนอย่างเดียว สกายวอล์กอะไรก็ไม่เอาแล้วนะ
อาจจะลงได้นะ
ภูผา ครับ
รอบเดียวคือนานมากนะ หมุนต่อไป แม่ก็จะไม่ไหวแล้ว ก็ยังไม่จบนะ ก็ยังจะมาหมุนกันต่อที่ชิงช้าสวรรค์ ตรงนี้ก็อยู่ข้างหน้าสกายวอล์กนี้เลยนะคะ คุณลุงที่คุมเครื่องก็คือใจดีมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแค่บ้านเราก็คุณลุงก็ยังเปิดให้นั่งนะคะ น่ารักมากเลยขอบคุณมากนะคะ จากนั้นก็ไปเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันต่อนะคะ พวกเราใช้เวลาอยู่ที่นี่กันค่อนข้างนานนะคะ แม่ก็เลยทำเป็น EP แยกไว้ก่อนหน้านี้ละ สามารถย้อนไปดูได้นะคะ สวยงามมากจริงๆทุกคน ตกเย็นวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวปางอุ๋งแถวบ้านกันนะคะ อันนี้ไม่ได้มีใครตั้งนี่แม่ตั้งเอง เนื่องจากว่าวันนี้เขามีงานแข่งเรือนะคะ ก็เลยถือโอกาสพาเด็กๆมาดู
อยู่ที่กำลังอยู่ที่กำลัง ไม่ได้เข้า
แต่ว่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเด็กๆแทนการแข่งเรือก็คือสะพานอันนี้ค่ะ ก็เลยพาเด็กๆมาเดินเล่นที่สะพานนี้แทน
คู่นี้เป็นการพบกัน ในถ้วยขอนะครับคู่แรกนะครับ
ขอปิดท้ายภารกิจรื้อบ้านคุณยายไว้ที่ตรงนี้นะคะ บางส่วนก็จะไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าในระหว่างที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ยคุณยายเขาก็เก็บบ้านเองไปเรื่อยๆแล้วนะคะ แต่ว่า EP หน้าเนี่ยแม่จะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันค่ะ เป็นลานกางเต็นท์แบบ VIP ที่เราจะมีห้องน้ำเป็นของเราเองแบบนี้เลย มานอนเต็นท์กลางสายฝนแล้วตื่นมาลุ้นทะเลหมอกตอนเช้าด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ